อันนี้เรียนเชิญคุณ วงค่ะ วง Fly นะคะ ชื่อเพลง ชาวนากับงูเห่านะคะ ผู้ชายร้องนะคะ เสียงผู้ชายก็จะห้าวเลยค่ะ ห้าว ทำเสียงห้าว เหมือนทอมไว้ ทอมไว้ผมยาว เคยเห็นไหมคะ ทอมไว้ผมยาว เคยเห็นไหมคะ ทอมไว้ผมยาว เธอไม่อยากอยู่กับฉันจริงๆ ยินยอมทุกสิ่งให้เธอทิ้งไป ฉันขอแค่เพียงให้เวลาหน่อยได้ไหม อยากเล่านิทานให้ฟัง ชาวนาคนหนึ่งมีชีวิตลำพัง ไปเจองูเห่ากำลังใกล้ตาย สงสารจึงเก็บเอามาเลี้ยงโดยไม่รู้สุดท้ายจะเป็นอย่างไร คอยดูแลด้วยความจริงใจห่วงใยและคอยให้ความรัก เป็นกังวลว่ามันจะตายเฝ้าคอยเอาใจทุกอย่าง แต่สุดท้ายชาวนาผู้หญิงใจดีด้วยความที่เขาไว้ใจน่าเสียดาย กลับต้องตายด้วยพิษงู นิทานมันบอกให้ยอมรับความจริง ว่ามีบางสิ่งไม่ควรไว้ใจ อะไรบางอย่างให้ทำดีสักแค่ไหน ไม่เชื่อง ไม่รัก ไม่จริง คอยดูแลด้วยความจริงใจห่วงใยและคอยให้ความรัก เป็นกังวลว่ามันจะตายเฝ้าคอยเอาใจทุกอย่าง แต่สุดท้ายชาวนาผู้หญิงใจดีด้วยความที่เขาไว้ใจน่าเสียดายกลับต้องตายด้วยพิษงู และคอยให้ความรัก เป็นกังวลเมื่อมันจะตายเฝ้าคอยเอาใจทุกอย่าง แต่สุดท้ายชาวนาผู้หญิงใจดีด้วยความที่เขาไว้ใจน่าเสียดาย กลับต้องตายด้วยพิษงู ห่วงใยและคอยให้ความรัก เป็นกังวลว่ามันจะตายเฝ้าคอยเอาใจทุกอย่าง แต่สุดท้ายชาวนาผู้หญิงใจดีด้วยความที่เขาไว้ใจน่าเสียดายกลับต้องตาย ด้วยพิษงู ความดังเป็นเดซิเบลนะคะ เราเองก็ไม่รู้ว่าเขาเดซิเบลไป กระทบกระเทือนอะไร แต่เดซิเบลคนอื่นเนี่ย เดซิเบล next friend house friend อะไรมาเนี่ย เดซิเบลอะค่ะ ก็คือว่า ใครสามารถที่จะทำดลบันดาลนะคะ เพราะว่าคือการตรวจสอบงานเนี่ย เขาไม่ได้หมายถึงว่าโทรไปปุ๊บแล้วก็คุณลูกค้าได้ยินใช่ไหมคะ คุณลูกค้าได้ยินอยู่แล้วล่ะค่ะแต่หมายถึงว่า QC หรือว่า คนมาตรวจนั่นแหละค่ะเขาได้ยินด้วยเหมือนกันนะคะ ว่าทำไมไปพูดกับคุณลูกค้าแล้วทำไมเสียง อะไรที่มัน เข้ามาอย่างนี้คือมันดูไม่น่าเชื่อถือนะคะ เสียงดังประเภทแบบ รบกวน แม้แต่ขนาดเสียง พัดลม เป่าไปเป่ามานี่ยังไม่ได้เลยนะคะ เครียดอะ เครียด บอกตรงๆเลยว่าเครียด คือหมายถึงถ้า เอาจริงๆนะคือว่า คือถ้าเลือกได้อะ ถ้ามีโอกาสเลือกได้อะ ถ้ามีโอกาสเลือกได้มีทางที่แบบ มีทางที่จะไป มีทางเลือกได้ เอาบอกเลยก็ได้อะอย่างเช่นถ้าเกิดมันเคย คือตันเคยมีแฟนอยู่คนนึง บอกชื่อเลย แต่มีแฟนคนนึงชื่อชาย ยังจำชื่อจริงได้เลย แต่ว่านามสกุลนี้ ก็น่าจะใช่ ชื่อชาย ชื่อกิติพงศ์ปลอดสุด คือว่า ได้รู้มาครั้งสุดท้ายเห็นบอกว่า คืออยู่กับแม่กันสองคนที่บ้าน คือปกติแล้วอะ คือเขาอยู่กับอีกครอบครัวหนึ่งหมายถึงครอบครัวของพี่สาวเขา ก็คือมีทั้งแฟนของพี่สาวเขาแล้วก็ลูก ซึ่ง แฟน พี่สาวเขาเนี่ยจะทำงาน เกือบทุกอย่างเหมือนกัน คือ ทำคือทำ คือทำเยอะกว่า คือทำเยอะกว่าชายค่ะ คือทำงานในบ้านเขาเป็นร้านติดดาวอะไรพวกเนี้ยค่ะ ใครเคยแบบได้ยินมั้ยไหมคะ คือมันเหมือนกับว่าเป็นสโลแกนหรือว่าเป็นอะไรสักอย่างนะคะ ร้านติดดาวอย่างเงี้ย ถ้าเกิดว่า ร้านนี้มีคำว่าร้านติดดาว แล้วก็คือก็หมายถึงว่ารถก็จะมาส่งของเข้าในร้านเนี่ย ก็คือเป็นประเภทร้านของชำอะค่ะ นั่นนะคะ คือจีพี่สาวเขาก็จะทำ ไปหมดนะคะ ของอันไหนมาเขาแกะ แล้วก็วางเป็นในชั้นๆๆๆๆคอยวางคอยทำ เยอะ ทำเยอะ เห็นเขาทำเยอะนะคะ ตอนเช้าอย่างเงี้ย เขาก็เอาของพวกแบบ ที่เขาฝากขาย ขนมอะไร อะไรก็ว่าไปก็เอาใส่ตะกร้า แล้วก็เขาก็ไป แบบขายลูกค้า ขับมอเตอร์ไซค์ขับขายลูกค้าเขาอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ แต่แม่เขาเนี่ย แม่เขาก็อยู่จากการที่ว่าขายผัก มีผักด้วย ผักผลไม้ขาย ทอนเงินลูกค้า อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็เขามีกล้องวงจรปิดด้วย ชายเนี่ยจะดูเรื่องเกี่ยวกับ ไม่รู้เรื่องอะไรมั่ง แต่ว่าเห็นบางทีแบบว่าพอมีเหตุการณ์ในการที่แบบว่า ของหาย หมูหายหรือว่าอะไรหายทีนึงเป็นกอบเป็นกำเป็นหมื่นๆเนี่ย ก็คือมาเที่ยวมาดูจอ ดูกล้องวงจรปิดกัน ดู คือเหมือนดูอะ ดูแล้วก็เหมือนรู้อะว่าเป็นใคร แต่ก็คือ เปล่าประโยชน์คือไม่รู้นะพวกคุณจะเข้าใจไหมเปล่าประโยชน์คือยังไง นะคะ แล้วก็ คือว่า คือพอนี้พอรู้ว่าตอนหลังเนี่ยเขา จีไม่อยู่ทั้งครอบครัวกับจีเขาไม่อยู่ ก็แสดงว่าเขาก็อยู่กับแม่เขา เพราะฉะนั้น ไอ้ชายมันก็ต้องทำงานหนัก ขึ้นกว่าเดิม ต้องทำหลายอย่าง ไม่ว่าจะเป็นก็งานที่มันเคยทำมาแล้ว เวลาที่ว่าแม่พัก แม่มันพักก็ ทอนเงินอะไรลูกค้าแล้วก็ กล่องพัสดุไอ้พวกกล่องสินค้าอะไรมาปุ๊บก็คือว่าเอา ลงเข้าเชลฟ์อะไรพวกนี้ อย่างนั้นอะ ก็แล้วมันก็เคยเล่าให้ฟังว่า เคยมีแบบจ้างประมาณว่าจ้างแฟนของน้องหรือว่าอะไรเนี่ย มีจ้างแฟนของน้องๆก็ทำนะคะ มันก็มีการปัดฝุ่นปัดกวาดอะไรด้วยเอาของขึ้นเชลฟ์อะไรพวกเนี้ย ตอนนั้นแหละที่ทำไมเราก็คิดไม่ได้ เราคิดไม่ได้ว่าแล้วทำไมเราไม่ทำบ้างว่า ทำไมเราคิดไม่ได้อะ ทำไมเราไปสนใจแต่งานไอเนี่ย เราก็บอกเราก็ขอแบบ แบบเราบอกตรงๆเลยแล้วกันเราสารภาพเลย แล้วเราไปสนใจอะไรนักหนากับ คือมันเป็นเพราะอะไรทำไมเราถึงไปสนใจ ประมาณว่าเขาเรียกว่า เด็ก เด็กนั่งดิ้งอะค่ะ เด็กนั่งดิ้ง แล้วคือว่า ทำไมเราไปสนใจนักหนาเด็กนั่งดิ้ง ก็แล้วเขาก็บอกว่า บอกกับเขาไปแล้วบอกเขาโดยตรงบอกไปเลยว่า ก็คือเอาแค่นั่งดิ้งเขาบอกว่า เอาก็จะมีนะ คือแขกบางคนน่ะ ถ้าเกิดว่านั่นน่ะบางวันน่ะแขกมีทิปอะไรให้อะไรพวกเนี้ยให้ได้เป็นร้อยวันหนึ่งเป็น100 บาทเนี่ยอะไรเงี้ย ทำไมคือแบบเราไม่คิดไม่ได้คือมันงานมันไม่ คือบอกเลยคือออกเพราะเป็นผิดกฎหมายมันก็โอเคแหละร้านอะไรพวกเนี้ย เพราะว่าแม่บอกว่า ไอ้พวกนี้นะ ทำร้านหน้าร้านอ่ะเป็นร้านอาหารอย่างนั้นแหละ แต่ข้างหลังอ่ะมันก็คือ แต่เบื้องหลังอ่ะมันก็คือเหมือนกับไอ้ชายมันก็บอกกันแหละแม่ก็บอกมันก็คือซ่องชัดๆเลย นั่นแหละค่ะ ทำไมเราคิดไม่ได้เราคิดไม่ได้อะไรหลายๆอย่างนะคะเรา ไม่รู้อะ เราคิดอะไรไม่ถึง เราคิดได้คือใครเคยเป็นบ้างไม่คือคนที่เขาคือคนที่คน คือพวกคุณอาจจะเป็นคนฉลาด พวกคุณอาจจะมีประสบการณ์ชีวิต พวกคุณอาจจะเป็นอะไรอย่างนี้คือคุณน่าจะ ไม่รู้ว่าคุณเคยไหมหมายคุณตัวคุณเคยไหมอย่างแบบ มันต้องมีบ้างแหละว่าเออทำไมอะจริงๆเราเลือกทางที่ดีกว่านี้ได้อะ อย่างนั้นนะคะ เออเพราะเนี่ยเคยงานเนี่ยก็เหมือนกัน พองานไปที่ งาน ทำสนามฟุตบอลกับ ชื่อหนึ่ง นั่นก็คือว่า เราก็ไม่คิดถึงเราคิดไม่ถึงว่า เออ เราเป็นคนรักสวยรักงาม เราก็คิดไม่ถึงว่าเฮ้ยเราทำไปทำมาเอ้ยทำไมเรา มันดำขึ้นดำขึ้นอะเราไม่ชอบอะ แล้วเราไม่ชอบอะคือว่า เออ เราไม่ชอบให้คือ ไม่เคยได้ยินเหรอคะว่า คนไทยอะบ้าขาวจะตาย แล้วก็ผลิตภัณฑ์อะไรหลายๆอย่างเนี่ยครีมเคิร์มอะไรที่ออกมาเนี่ย ทาผิวหน้าขาว ทาตัวขาวว่า whitening โลชั่น เออจะได้ผลไม่ได้ผลก็แต่ว่าคือหมายถึงว่าขาวไว้ก่อนอย่างเงี้ย เออ ซึ่ง ไม่มีแล้วมั้ง เออ <coughs> ซึ่งแตกต่างจากฝรั่งอะจริงไหมอะ ฝรั่งเนี้ย <coughs> ฝรั่งเนี่ยกลายเป็นว่า เออ ฝรั่งนี่กลายเป็นว่า เออ อยากดำ อยากดำด้วยการที่ว่าไป ใส่ชุดว่ายน้ำแล้วก็นอน ตามชายทะเล ตากแดดอาบแดดตามชายทะเล แล้วเวลาที่ดำออกมานี่ดำเป็นขอบเลยนะ <laughs> เป็นขอบเสื้อในเป็นขอบกางเกงในอะไรอย่างนี้เลยนะ เออก็ แล้วเนี่ยงานเนี่ย งานนี้อีกเนี่ยที่เราไม่รู้ว่าในอนาคตมันเป็นยังไงอะค่ะ มันอาจจะเป็นเพราะว่าเราไม่รู้อนาคตก็ได้ เออแต่ว่าที่หวังไว้ก็คือหมายถึงว่า อันนี้คือความหวังนะคะ คือความหวังถ้าเกิดว่าเราตกงานนี้ คือเราตกงาน เรามีความหวังก็คือหมายถึงว่า อันนี้มันเป็นเรื่องของจิตใจนะคะ หมายถึงว่า คนชื่อชายเนี่ย ชายกิติพงศ์ปลอดสุดเนี่ย คือว่าอยู่ๆก็ถ้าอยู่ๆแบบว่าเปลี่ยนใจขึ้นมาว่า คือตอนนั้นมันสั่งอะเหมือนแบบ มันก็บอกว่า ก็ถ้าเกิดว่า ไม่มาไม่ถ้าไม่แก้หมันมาให้เรียบร้อยนะ ก็ไม่ต้องมาคุยกันอะไรเงี้ย ก็คือมันก็เหมือนว่า ให้เราแก้หมันเราเป็นหมัน ให้เราแก้หมันแล้วก็ใช้เงินของเราไปแก้หมัน เพื่อที่จะมีลูกกับมัน อย่างนั้นอะ ซึ่ง มันก็คือ มันขัดกัน ขัดกับความคิดของเรา ความคิดของเราคือเราไม่อยากมีแล้ว เราไม่อยากมีสักคนแล้วลูกอะไม่งั้นเราจะทำหมันไปทำไม เราไม่อยากมีแล้ว เราอายุตั้ง37แล้ว เราไม่อยากมีแล้ว มันเสี่ยงด้วย คนอายุเยอะขนาดเนี้ย มีลูกอะ มันก็ไม่เข้าใจ มันก็อย่างนั้นอะ มันก็จะเอาแต่ใจเหมือนกันอะแบบนั้นอะ ก็มันตกลงกันไม่ได้ มันก็มีอย่างเดียวถ้าเกิดว่ามันยอม ถ้ามันก็มีแต่ว่ามันยอมก็คือมันก็คือเปลี่ยนใจ มันก็ไปคิดไปคิดมา มันยอมเปลี่ยนใจแล้วก็คือมันว่า เปลี่ยนใจโดยการที่ว่า เราไปช่วยกันทำมาหากินอย่างเงี้ยให้ที่นั่นแหละ ช่วยกันทำมาหากิน ไม่ทำมาหากินโดยการที่ว่าเราได้เงินบ้างนะ คือว่า เพราะว่ามันเองอะ มันไม่ได้เหมือนมีประสบการณ์ในการที่ว่าไป ยูนิซิตี้ เหมือนเราไง คือหมายถึงว่าการที่ว่าไปทำงาน ก็คือเป็นการที่ว่าเราก็ต้องการเงินด้วย เพื่อที่จะเก็บสะสม เหมือนเดิม ไม่ว่าจะเป็นงานอะไรก็ตามเก็บสะสม สะสม สะสมเงินเยอะๆ เพื่อที่จะ เข้าสู่การทำพาร์ทไทม์ใน ยูนิซิตี้ นี้นะคะ ก็คือแบบว่าถ้าเกิดมันตกงานจริงๆนะคะ คือมันงานนี้มันเครียดเหมือนกันนะคะ เครียด บอกเลยเครียด ถ้ามันตกงานจริงๆนะคะ ก็คือว่า เราไปได้ไงคะ เราขับรถไปได้ ขับแค่มอเตอร์ไซค์ไปเงี้ย ไปที่บ้านได้ แต่ทีเนี้ย อะ จะคิดให้มันอีกด้านหนึ่งก็คือว่า เวลาเราขับรถมอเตอร์ไซค์ไปได้ เราอาจจะไม่เจอตัวมันแล้วก็ได้ เพราะว่าตอนนี้ไม่มีการที่ว่าอะไรติดต่อมาได้เลย ไม่ว่าจะเป็นทาง Facebook โทรศัพท์ อะไรเราลบทิ้งหมดแล้ว เราลบทิ้งไปหมดทุกอย่าง เราบล็อก เราลบทิ้งหมด ไอ้ Facebook นี่รู้สึกว่า Facebook ก็บล็อกมั้ง บล็อกแล้วก็เอาคืน Facebook นี่ก็ ตรงไหนอะ ไม่รู้อะ คือ นั่นแหละ เพราะว่ามันมีครั้งหนึ่งที่ว่าตอนนั้นน่ะ ไอ้คนที่สนิทของชายอะ เจอ ตอนนั้นไปเดิน เขาเรียกว่าตรงนั้นน่ะ เขาเรียกว่าถนนคนเดิน คนที่สนิทกับชายก็จะ แกก็จะอายุมากหน่อย แกก็บอกว่า แหลงใต้นะคะ แกบอกว่า น้องชาย น้องชายจะคุยด้วย เพราะนั้นแล้วเราก็บาง คือเราก็อยากจะคุยเหมือนกัน ตอนนั้นเราอยากจะคุย แต่ทีเนี้ย แม่ของเราเอง แม่บอกว่าไม่ต้องคุย ไม่ต้องคุย อยากไปต้องไปเจอ ไม่ต้องไปเจอ ไปไป พอ ก็เลยไม่ได้คุย นะคะ ก็ ชีวิตของเราอะ มันก็ มีเป้าหมายที่ ที่คือนางทั้งหลายแสงเอาง่ายๆหลายสิ่งอย่างตอนเนี้ยอายุ 37 เปรียบเทียบกับคนก็คือหมายถึงว่ามาถึงครึ่งชีวิต เป็นอยู่มาถึงครึ่งชีวิตแล้วนะ ก็เพราะว่า37 37 37 37 37กว่าไปที่เกือบแบบ จะ60 70อายุ70ถึงจะไม่ครึ่ง70นี่ไม่ใช่ครึ่งชีวิต <laughs> อย่างนั้นอะนะคะก็ แล้วก็ยังมีแสดงว่าคืออีกต้องครึ่งชีวิตที่อยู่ แล้วก็ มีอนาคตที่ไม่รู้เลยในอีกครึ่งชีวิตที่จะเป็นยังไง ยังไงก็คือว่า ก็ บอกไว้เท่านี้แล้วกันนะคะ แล้วก็ คือก็คิดว่า อย่างนั้นนะคะ ถ้าเกิดว่าคือแบบอยากได้ ยูนิซิตี้ แต่คิดว่ามันคงไม่มีอะค่ะ ที่แบบว่า อยู่ๆบอกคุณมาจากไหน คุณจะมาหา upline ยูนิซิตี้หรอ ไม่รับนะ ไม่รับนะ คือไม่ได้นะ อะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าไม่น่าใช่นะคะ น่าจะมี น่าจะแบบว่าเขายินดีต้อนรับมากกว่านะคะ ยินดีต้อนรับมากกว่าว่า เออ มีนะคะ เหมือนเขาก็อาจจะต้องแบบต้องคุยกันบ้างแหละ มีค่ะ เนี่ย ทีมนี้เขาก็ คือคนยังน้อยอะค่ะ ทีมนี้อะค่ะ น่าสนใจนะคะ อยู่ทีมนี้ อะไรอย่างเงี้ย น่าจะเป็นอย่างนั้นมากกว่า เพราะว่ายิ่งขยายเข้าไป ขยายทีมคนมากเข้าไป เงินเข้าเราเยอะมาก เยอะ เยอะ เยอะมากนะคะคุณ ขยายเข้าไป ขยายเข้าไป ยิ่งคุณยิ่งเลื่อนตำแหน่ง เลื่อนตำแหน่ง เลื่อนตำแหน่งนะคะ ถ้าคุณมาบอกว่า ไม่รับค่ะ ไม่รับ มาจากไหนคะ ไม่รับค่ะ อะไรอย่างเงี้ย คงจะไม่ใช่อะ ไม่ใช่ คงจะไม่ใช่แล้วล่ะค่ะ ก็ แล้วก็ ตามศูนย์ต้องมีอยู่แล้ว ศูนย์มีอยู่แล้วนะคะ ขนาดแบบเหมือนกับบริษัท บริษัทซูเรียนอย่างเงี้ย โห สร้างตึกเกือบจะ ทุกจังหวัดแล้วอะ ไปที่ไหนไปที่ไหนก็เห็นใครสังเกตนะตึกซูเรียนะคะ แต่ก็เงียบๆใช่ไหมคะ เอ็มเวย์อย่างเงี้ย เกือบทุกจังหวัดไปไปมีตึก เอ็มเวย์ เอ็มเวย์หมดเลย ยูนิซิตี้ก็มีนะคะ ยูนิซิตี้ก็มี เออ ศูนย์ยูนิซิตี้นั่นแหละค่ะ ที่ว่า ถ้าในจังหวัดคุณไม่มีก็คือว่าก็ไปหาที่จังหวัดที่มี จังหวัดใหญ่ๆอ่ะ ถ้าตรงนี้ก็คือหมายว่าภาคใต้นี่เขาบอกว่าหาดใหญ่ หรือไม่ก็สุราษฎร์นะคะ รู้สึกว่านะคะ โทรไปถามได้ด้วยค่ะ search เอาง่ายๆ search อินเทอร์เน็ตโทรถาม โอเค เดี๋ยวแค่นี้นะคะ แล้วค่อยเจอกันนะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะ